บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ ผมขอรีวิว SSR YUYU นะครับ เป็น SSR02 นั่นเองนะครับ ซึ่งใบนี้เนี่ยเป็นของผม แต่ผมไม่ได้เปิดเองนะครับ เป็นเพื่อนของผมเปิดให้นะครับ เป็นเพื่อนมือทองเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นครบรอบ 30 ปีนั่นเองนะครับ การ์ดใบนี้นะครับเป็นการ์ดใบที่2นะครับ นี่นะครับก็คือจริงๆแล้วการ์ดเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 3 แบบนะครับมีแบบที่ 1 แบบที่ 2 และก็แบบที่ 3 ใบนี้เป็นแบบที่ 2 นั่นเอง ซึ่งแต่ละแบบนั้นจะมี 100 ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันใกล้ๆนะครับ ดูนี่เลยนะครับ เป็นสีทองนะครับ สวยงามมากๆ นี่นะครับ เป็นตัวละครนะครับ มี 5 ตัวละครด้วยกันนะครับ ซึ่งทุกท่านที่ได้ดูนะครับ แน่นอนครับต้องทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็มีท่านโคเอนมานะครับด้านหน้าเลยนะครับ ถือดาบก็เป็นคุวาบาระใช่ไหมครับนี่นะครับ พระเอกอยู่ตรงกลางเลยนะครับ เสื้อสีเขียวนะครับ ก็คือยูสุเกะนั่นเองนี่นะครับ เหมือนกับด้านหลังเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไอดอลเลยนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับซ้ายมือนะครับก็เป็นฮิเอนะครับก็จะมีตามานด้วยนะครับ และซ้ายขวามือนะครับก็จะเป็นคุราม่านั่นเองนะครับ สวยงามมากๆครับสำหรับใบนี้นะครับ ตอนที่ผมเจอเนี่ยนะครับลุ้นกับเพื่อนเนี่ยโหบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ใครที่ไม่เคยได้เปิดแบบนี้แล้วมาเปิดเจอเนี่ยรับรองว่าต้องตื่นเต้นนะครับ ใจสั่นมือสั่นนะครับ อาการของคนที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เจอนะครับโอ้โหแบบเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับอ่ะเราลองดูรอบๆเลยนะครับ แล้ววันนั้นที่ผมได้เจอนะครับภาพประมาณนี้เลยนะครับ คือเพื่อนเป็นคนลุ้นให้แล้วเปิดมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วผมเห็นเพื่อนเห็นแบบโอ้โหตกใจกันอย่างมากเลยนะครับว่าจะใช่หรือเปล่าแต่ในใจคิดว่าใช่แน่นอนนะครับ นี่คือ SSR02 นะครับของ YUYU นั่นเองนะครับ เรามาชมความงามของ SSR กันต่อเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้นะครับนี่เลยครับ พบกับขนมโอเดนย่าได้นะครับที่สาขานะครับเซเว่นทั่วไปนั่นเองนะครับ เราอาจจะเป็นผู้โชคดีได้ SSR ซึ่งเป็น 1 ใน100ใบนะครับ อย่าลืมนะครับว่า SSR ของ YUYU นั้นมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับแบบละ 100 ใบ แสดงว่ามีทั้งหมด 300 ใบ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับยังออกไม่ครบยังมีอีกเยอะเลย ดังนั้นเราไปลุ้นกันได้นะครับ โอกาสเกิดขึ้นได้ ถ้าเรายังคงตามล่าหาฝันของเรา